ความสูญเสียของวงการบันเทิงไทย สร้างความสะเทือนใจอีกครั้งเมื่อเนียอินทิรา นักแสดงสาวโพสต์ภาพพร้อมข้อความอาลัยถึงแฟนหนุ่มพี่เอิร์ดระบุว่า ถึงเทวดารูปหล่อ ตอนนี้พี่คงอยู่บนฟ้าคอยมองพวกเราอยู่เป็นไงบ้างไม่เหงาหละสิขนาดโลกนี้ ที่พี่อยู่คนรักพี่เยอะ มากๆเลยรู้ไหมที่นู้นคงไม่แพ้กันเนอะไปเป็นศิลปินบนนู้นให้ได้ละตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหนูไม่เคยมีอะไรที่ยังไม่ได้บอกพี่ เพราะเราจะคุยกันเสมอๆ และหนึ่งในนั่นคือการแต่งงานพี่บอกว่าปีนี้พี่จะขอหนูแต่งงานให้ได้แล้ว เรามาสร้างครอบครัวกันนะเลยอยากจะบอกว่าไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้นงานมันก็แค่งานสิ่งที่เรามีให้กันและกันมา โดยตลอดสำคัญกว่า แต่มีสิ่งหนึ่งที่หนูทำไม่ได้นั่นคือการไม่ร้องไห้ตอนพี่ป่วย หลายครั้งที่หนูเก็บความอ่อนแอได้ไม่เก่งมากนักพี่จะมองหนู และบอกหนูเสมอว่าอย่าร้องไห้พี่ไม่อยากเห็นหนูร้องเดี๋ยว พี่ก็จะกลับไปอยู่กับหนูแล้วคำนี้มันก้องในหัวตลอด มันทำให้หนูรู้สึกว่าพี่แม่งโคตรจะสู้แล้วทำไมหนูไม่สู้บ้างวะ แต่สุดท้ายเราก็จับมือกันมาจนถึงวันที่เราต้องจากกัน และสุดท้ายที่หนูอยากบอกบ้านที่ไม่มีพี่มันโคตรจะว่างเปล่า แต่หนูจะดูแลมันให้ดีที่สุดเท่าที่หนูทำได้ส่วนบับบี้เมนโลไม่ต้องห่วงเลยนะกินอิ่มนอนหลับ เด็กๆคิดถึงพี่มากๆเหมือนกันนะว่างๆแวะมาเล่นกับมันด้วย ส่วนตัวหนูเองขอสัญญาว่าหนูจะเข้มแข็งใช้ชีวิตต่อไปอย่างดี ถึงมันจะยากโคตรๆแต่จะทำให้ได้ไม่ว่าอนาคตหนูจะเป็นยังไงพี่จะยังอยู่ในใจของหนูเสมอเทวดาของหนูเนียอยู่คุ้มครองหนูด้วยล่ะ รักรัก